สวัสดีครับผมจากเกตอิมพอร์ตครับวันนี้นำเสนอนะครับรถวิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc นะครับผม ตัวนี้นี่ครับพร้อมล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมนะครับดิสเบรกนะครับผม ครับดิสเบรกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้เป็นโช้คกลับด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ครับเป็นโช้คกลับนะครับผม พร้อมตัวป้องกันฝุ่นเศษดินต่างๆนะครับผมนะฮะมีการป้องกันให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะล้อ สิบเจ็ด นิ้วครับส่วนล้อหลังนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะครับล้อหลังก็จะเป็นขนาด นะครับ สิบสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับโช้คอัพ นะฮะที่สามารถปรับได้นะครับโช้คอัพปรับได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยรุ่นยอดนิยมนะครับดูแลรักษาง่ายมากเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับนะฮะร้านมอเตอร์ไซค์สามารถดูแลได้เลยนะครับผมนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างนะครับนะฮะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมดูแลง่ายมากเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผมนะฮะ แล้วก็ท่อไอเสียด้านหลังเป็นท่อไอเสียคู่ด้วยนะครับผม นะครับปลายคู่ด้วยนะครับผม อ่า นะครับตัวนี้ก็คืออ่าดิสอ่าเบรกหน้านะครับผมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนะครับนี่ฮะตัวสตาร์ทเครื่อง นะครับสตาร์ทมือนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นคลัตช์นะครับผมคลัตช์มือนะครับ ที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ นะครับผมอ่า อ่าเดี๋ยวเราเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม ครับสตาร์ทเครื่องง่ายมากครับผม ครับบีบกุญแจนะครับผม นะครับแล้วก็ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม ครับผมสตาร์ทได้เลยครับผม สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ วิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc นะครับราคาพิเศษครับสนใจทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ